ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคนจะทำการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับซึ่งตัวเกมทุกคนได้มีการเผยข้อมูลบางส่วนมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่า ข้อมูลที่ตัวเกมเผยออกมานะครับมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างมีนักเตะรูปแบบไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ได้บอกไปทุกคนว่าคลิปนี้นะครับเป็นการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week ทุกคนหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็คือมาแทนที่ของ N Costa แพ็คนี้ทุกคนก็คือเป็นการวนแพ็คนะครับล่าสุดที่มีมาทั้งหมด 33 ตัว33นักเตะเลยด้วยกันนะครับก็มีใครเหมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและสำหรับแพ็คใหม่ก็คือมีการเปิดเผยมาทั้งหมด 3 เงาตามนี้เลยนะครับเป็นคิวของ Player of the Week ทีมชาติคนหรือว่าฟุตบอลยูโร 2024 นั่นเองนะครับก็คือเงาแรกคนเป็นเงาของนักเตะที่กลับมาติดทีมชาติครับทุกคนหรือว่ากลับมาลงแข่งในสีเสื้อของทีมชาตินะครับและเงาที่ 2 ก็คือเป็นลูกยิงวอลเล่ครับทุกคนหรือว่าลูกใส่สกอร์ด้วยลูกวอลเล่นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยคนที่ 3 ก็คือ เป็นคนที่เพิ่งมาใส่เบอร์ 10ทุกคนหรือว่า number 10 คนใหม่นั่นเองนะครับและเมื่อผมหาข้อมูลคนคนแรกนะครับเป็นทางฝั่งของนักเตะที่กลับมาติดทีมชาติก็คือเป็นเอ็นโกโลกองเต้จากทีมชาติฝรั่งเศสนะครับที่หายหน้าหายตาไปนะครับทุกคนเลยก็กลับมาติดทีมชาตินะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับต่อมาคนที่ 2 ก็คือลูกยิงวอลเล่ทุกคนเป็นทางฝั่งของบาเรล่าจากอิตาลีนะครับที่ใช้ลูกยิงไปในแมตช์ล่าสุดนะครับทุกคนสำหรับบาเรล่าจากทีมชาติอิตาลีนะครับและปิดท้ายคนสุดท้ายก็คือจูดเบลลิงแฮมทุกคน new number 10 นะครับก็คือเป็นนักเตะที่เพิ่งมาใช้เบอร์ 10 นะครับก็คือจูดเบลลิงแฮมจากทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับก็คาดว่าน่าจะนำทัพโดย 3 คนนี้นะครับแล้วก็อีก 8 คนที่เหลือก็คือต้องไปรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่มาพร้อมกับ 3 คนนี้นะครับทุกคนคิดว่ามีใครเพิ่มเติมกันอีกบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกันกับไอเทมเช่นเดียวการเปิดแพ็คฟรีนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.